สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสามจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่จุดสองสามศูนย์ มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเก้าแปด มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ